สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อยู่ที่โรงซ้อมเก่าหอพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เดี๋ยวนี้พี่น้องค่ะ กำลังครึกครื้นค่ะ แดนเซอร์กะกำลังเข้ามาค่ะ ป๊าด เอาจะไปไสคือแต่งโต
จะไปหาแม่ฮักอยู่ขอนแก่น
อ๋อ
ฝากไว้ห้องนี้เด้อ
สิฝากเฮ็ดหยัง ห้องล็อกได้บ่
ได้อยู่
นั่น ล็อก เอาล็อกได้คือเฮ็ดยากแท้
ก็มาไปกินข้าวนำ
อ๋อ ครับ ฮอดแต่มาฮอดเต
มาฮอดเมื่อวานนี่ครับ
มาฮอดเมื่อวานนี่เนาะ น้องโรด แต่งตัวเป็นว่าอันนั้น สิไปอันนั้น ไปเป็นอันนักทีมชาติ สวัสดีค่ะ อันนี้ห้อง
ครับ
ห้องเบอร์ 22 อันนั้นห้องเบอร์ 23 ห้องเบอร์ 22 ห้องเบอร์ 21 มาแล้ว ห้องเบอร์ 22 ก็มาแล้ว
ครับ ครับ กับคุณแม่ คุณแม่ผู้จัดการครับ
อันนี้ก็ทยอยกันมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ทยอยกันมาหลายผู้หลายคนค่ะ เอาประตูมาอย่างน้อเนาะ <coughs> ตอนนี้กำลังครึกครื้นนะคะพี่น้อง
กำลังนับเงินอยู่
เออ นับก็เก็บไว้ดีๆ นั่นล่ะ
เอาอึดเงินให้ ได้ข่าวเงินเฮีย 4,000 5,000
เออ เก็บไว้ดีๆ แน่
สวัสดีครับ
<coughs> เก็บไว้บ่ดีโทษผู้ใดบ่ได้เด้ เพราะว่านั่น อันนี้ของกะของ ความสะเพร่าคนมันหลาย ต้องเข้าใจ ลูกร้อยพ่อพันแม่ต้องเก็บไว้ดีๆ แม่นบ่โลดจะว่า
คนตัว สมบัติเนาะ
แม่น
เงินเฮาเก็บไว้ดีๆ กับเงิน
<coughs> นี่ล่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศกะครึกครื้นกะหลายผู้หลายคนเข้ามาแล้ว พ้อกันวันที่ 28 เอาเนี่ย ทรงนั้นอย่าว่าตื่น บ่แม่นตื่น บ่แม่นคนตื่นเด้อนั่น
ตึง
คนละเมอ
ตึงแหม
โอ้ คนตึง
อ่ะ มันตึง
ดีตัวอีกหน่อยก็ระเบิดแล้ว เขาเยี่ยมเขาพี่ เพราะว่าไปอยู่หม่องอยู่หม่องกินดี กับข้าวกับน้ำก็บ่อึดบ่อยาก
ขายของ
เอาไปใส่ ไปใส่ อะไร นึ่งข้าวเสร็จแล้ว ไปติดจอพี่น้อง ไปติดจอ LED โอ้ ไปแต่เช้าแท้ บ่แม่น อันนั้น ลาวบอกนึ่งข้าว นึ่งข้าวเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว
มีรถไปเอาชุดอยู่รถบัสเหรอวะ
อยู่ไส
อยู่รถบัสแหม
รถบัสไหน รถบัสใคร
ในบ้าน
นู่นจอดอยู่นั่น อันนี้นู่น
ก็จะไปเอาของอยู่ทั้งรถบัสพยาบาล บ่ทันได้เอาลงจักอย่าง
เหรอ
แม่น หม้อแหกแตกกระโปงอยู่เทิงหั้นเบิด
ละซักชุดซักหยังไป
จ้างอีแอดแล้ว
เหรอ โอ้ ดี ดี
โทรมาจ้างอีแอดตั้งแต่มื้อกลับบ้านมื้อแรกแล้ว
เอาชุดก็อยู่กับแอดไม่ใช่เหรอ
อิหยัง
ชุดแหม ชุดเธอแหม
เก็บไว้ในลังนี่
อ๋อ
นี่ นี่
เอา
นี่ เห็นป่ะนี่
เอา เบิ่ง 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 ดาราดังคือบ่ลุกขึ้นเฮ็ดงานเฮ็ดการ ป๋าเยี่ยม เออ บ่ลุกขึ้นเฮ็ดงานเฮ็ดหยังติ ลุกแม่ ลุกแม่ ไปเลี้ยงมันแน่ ลูกแม่พวกไอ้ตุ้ยออกไปนั่นโดมเบิดแล้ว เพิ่นไปติดจอเบิดแล้ว ข้าว ผู้ใดนึ่งข้าว ไอ้ตุ้ยติ ไปเมียมาแต่ไส คือนอนคักนอนแน่แท้ เพิ่นออกไปโดมเบิดแล้ว นี่แหละพี่น้องค่ะ สถานการณ์ตอนนี้กำลังครึกครื้นพี่น้องค่ะ พ้อกันมื้อแลงก็สิซ้อม มื้ออื่นก็สิเป็นการเปิดในกลุ่มปิดเนาะ จะมีดารารับเชิญเยอะแยะมากมายค่ะ ที่สิมา จะเป็นน้องเต้ายอง สิเป็นน้องนางเอกคำผุน แล้วก็คุณพ่อ ได้ยินว่าคุณพ่อดาบสก็สิมาเนาะ ของระเบียบเนาะ มาหลายผู้หลายคนค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ้านพักกำลังครึกครื้น กำลังครึกครื้น กำลังครึกครื้นค่ะ กำลังซักชงซักชุด อันนี้ของไผ รับจ้างผู้ใดนี่
อันนี้ของเจ้าของ อันนี้ก็ชุดพี่ชิน
เสื้ออีหยังคือกองเต็มอีเหล่อยู่ ของไผ
บ่รู้ว่าของไผ
พี่น้อง มาหลายห้องแล้วค่ะ ข้างล่างก็มาประมาณหกเจ็ดห้องแล้ว ประมาณหกเจ็ดห้องแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ตื่นกันพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ นี่คือบรรยากาศโรงซ้อมเก่าค่ะ หอพักเก่า <coughs> อันนี้หอพักเก่าค่ะ บ้านเมื่อคืนนี่ครึกครื้นหลาย ดีใจแฮงค่ะพี่น้อง เพราะว่าหางเครื่องกำลังทยอยกันเข้ามา มื้อนี้ก็สิเข้ามาหลายห้องอยู่ ใส่
ยังบ่ตื่น
เอาอันนี้ยังบ่ตื่นตัวนี้โอ้
แม่น กำลังละเมออยู่
<coughs> น้องอามไปอันนี้กับแม่ไหมไปตลาดไหมไปซื้อกับข้าวไหม สิพากันไปหาซื้อกับข้าวพี่น้องเอา
แม่ไปกับใครบ้าง
ไปกับบีม
แม่
อันนี้น้อง
ขนมปังขอได้นะครับ
น้องอาร์มมาใหม่ แดนเซอร์มาใหม่
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ห้องหกลายพี่น้อง โอ้เมื่อคืนนี่เก็บทองพี่น้องเอ้ยเก็บทองเบิดคืน
พี่ทองยัง แฟนพี่ใช่ไหม
รู้จักเขาเหรอไปถามเขานะ
เขาเป็นพี่ที่รับในบ้านพักวันนั้นใช่
ฮะ อ๋อ เขาพูดดีหรือไหม
เมื่อวาน เขาเป็นคนโทรตามพี่ให้
เหรอ
ได้ไปแล้ว
นี่
เอาเจ้าเขาว่าเปิดประตูงับคนหนึ่งสี่เอา
นี่
แบบ
คือเป็นแท็กซี่เอา
มีคนตามอ่ะแบบอยากมีสักสองร่างอ่ะ
ไปซ้อมเต้นให้น้องน้ำแน่
ซ้อมเต้นหยาซ้อมอยู่มื้อแลงแหม่
เอาก็ของกระซ้อมให้เขาก่อนแน่ หูจักซอยน้องเนี่ย
โอ้ยเขาบ่แม่นผู้ชาย
ยังไม่ได้
ฮะ
เขาบ่แม่นผู้ชาย
สักเพลงเลยครับเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ได้สักเพลงเลยครับ
ยังไม่ได้สักเพลงเลยสัน
เออ
เขาก็น่ามาแต่ว่า
นี่ยัง ผู้ใดเมียว ผู้ใด
ส่งของ
โอ้ เว้ากับน้องเหมียวต้องเว้าแห้งๆพี่น้องเว้าคอยกับบางเที่ยก็ได้ยินอยู่
แกบอกว่าให้ตะโกนเมื่อวานอ่ะ
จริงๆนางหูไม่ดี อ่ะขอสัมภาษณ์นะคะน้องเหมียวน้องเหมียวหูบ่ได้ยินอีหลีบ่ค่ะหรือว่าตั้งแกล้งเฮ็ด
เราอยู่กับ
บ่ได้ตั้งแจกแกล้งจ้า
มีแต่คนถามมาน้องเหมียวเขาเป็นหยังเวลานั้นอันนี้ต้องอัน คุยแห้งๆแบบว่าเว้าแห้งๆกับอัน
บ่ต้องห่วงน้องเหี่ยวสิได้ยินมื้อนี้ล่ะเพราะว่าสั่งมาแล้ว
นาง <laughs> สร้างหยัง
โตซอย
โตซอย
มาแล้ว สั่งมาแล้ว
<laughs> สร้างมาแล้วว่าซั่นได้ยินแล้ว
ผู้ใดเว้าพื้นเสร็จ
เสร็จเลยอันบ่ เป็นหูทิพย์น้องเหมียวสร้างหูทิพย์มาว่าซั่นว่าผู้ใด
นี่ล่ะทาของอยู่เนี่ยบ่ทันได้มาอยู่
ถ่าของอยู่ กำลังถ่าของอยู่ เป็นหูทิพย์สร้างหูทิพย์มาแต่สวรรค์
แม่น
<laughs> เพราะว่าเว้าคอยบ่ได้ยินต้องเว้าแฮงๆเพราะว่า หูอันนั้นอื้อหูอันนี้ สั่งอีหยังเกาะสั่งอันนั้นอันนี้บ่หูฟัง
ช่วยฟังดีล่ะหนูซอยฟังดีล่ะ
อ๋อเออ ซื้อออกไปโดมติเนี่ย
หาอยู่นี่บ้านได้มาอยู่
อืม เอาถ่านใส่เตาไว้ก่อนค่ะได้นั่นแกงหน่อไม้แซ่บๆ
มีเอ้ยได้มีอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
จะทำกับข้าวนะคะ จะเฮ็ดแนวกินสู่อัน พี่สู่น้องกิน แกงหน่อไม้ สิแกงหน่อไม้พี่น้องสิแกงหน่อไม้ เอาถ่านใส่ไว้แล้ว เพิ่นอันนั้นนึ่งข้าวแล้วว่าซั่นไอ้ตุ้ยว่า ไอ้ตุ้ยว่าเพิ่นนึ่งข้าวไว้แล้วว่าซั่น เพิ่นออกไปโดมแล้วเพิ่นสิฟ้าวไปติดจอเวทีเร็วๆ นี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้คึกคื้นแล้ว อยู่ที่หอพักนี่คึกคื้นคนกำลัง แดนเซอร์กะทยอยกันมาเยอะแยะมากมายหลายผู้หลายคนพี่น้องค่ะหลายผู้หลายคนที่จะมา ในวันที่28อะไรนะ โอเคโอเค อย่าไหว้กูดูหลายสูกูเป็นศาลพระภูมิ กูละเงิดหลาย <laughs> ฮะ เอ้ย
แบบนี้ไหมด่าแล้วให้ตังค์ด้วยอย่างเงี้ย
ละเงิดให้ อันนี้ห้องเก็บชุดนะคะแต่มันจะมีห้องพักด้านในด้วย
เรียกไหม เรียกแล้ว ซื้อหมูปิ้งกับกาแฟแล้วก็ ขนมปัง
วันนี้ต้อง อัน พี่น้องคะ มื้อนี้ เขามาเบิ่งนึกว่าแม่นโยดบ่ทันได้มาแต่ว่าโยดมาแล้ว
โอ้ยจริงๆสิมาถ่ายกันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวนะอีห่าน
<laughs> แม่นเพิ่นถามหาเจ้าหลายหลายยายเพิ่นถามหาเจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าคิดฮอดอยากให้โยดมาว่าซั่นว่า FC แฟนคลับเพิ่นบอกมาได้นี่เพิ่นเลยว่าโยดมาบ่ก็เลยบอกว่ามาอยู่ค่ะถ่ายโยดให้แหน่เด้อว่าซั่นว่า จ้าซั่นดอก เห็นบ่พี่น้องฉันถูกด่าซ้ำ ถูกด่าแล้วเห็นบ่แม่วีนแล้ว แม่เพิ่นนอนเพิ่นนั่นช่วงนี้เพิ่นเป็นช่วงพักผ่อนเพราะว่ามื้ออื่นวันที่28เพิ่นก็สิแสดงหั้นนะ เพิ่นเลยพักผ่อนเก็บตัวถ้าได้ไปประกวด ตรงนี้ก็จะมีหลายห้องค่ะพี่น้อง นี่ก็มีอีกสองคนพี่น้องค่ะ ข้างบนบ้าน ข้างบนบ้านมาสี่ห้าคนแล้วค่ะ อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ดีใจหลายๆ พี่น้องค่ะ เพราะว่าวันนี้หางเครื่องเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิมาอีกหลายคนบ่ สิอีกจักคน อ่ะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาเกาะติดสถานการณ์ใหม่กับแม่นางตองอูนะคะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่นางตองอูมาถ่ายเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ดูใหม่นะคะ ว่าสถานการณ์ของสาวน้อยเป็นแบบใด อยู่กินจั่งใด แดนเซอร์เป็นจั่งใด ทีมงานตลกเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวแม่นางตองอูมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอให้พี่น้องทุกๆ คน ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ใบมะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่นางตองอูมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อน สวัสดีค่ะ